ถ้าต้องการสนับสนุนสแกนได้เลยนะครับ
ปลอมปลอมปลอมก็วันนี้ก็เป็นแต่ละมื้อแต่ละ day วันที่ 19 นะครับ วันที่ก็คือวันอะไร วันอะไร คือวันปกตินะครับ Hari hari kita นะทุกคน
ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ ตี 5:19 นาทีก็ตื่นมาเอาน้ำละหมาดแล้วก็ละหมาดนะครับ ก็ละหมาดนะครับ ก็ไอตอนนี้ตอนที่ผมเอาน้ำละหมาดผมไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่ามันดึกเกินมันมองไม่เห็น ตอนนี้ 5 โมง ตี 5:59 นาทีนะครับ แล้วก็กลับไปนอนต่อผมตอนนี้ตอนตื่นมาตอน8 โมงแล้วก็ไปเอาข้าวแล้วก็มากินข้าวนะนี่ดีโชว์โชว์นะกินนี้นี่อร่อยนะทุกคนข้าวไข่ดาวน้ำพริกนะกินกินจนหมดอ่ะคิดดูอยู่ขนาดไหน กินว่าเอาจุกจุกแล้วก็ดื่มน้ำอันนั้นก็อะไรต่อตอน8 โมง 11ก็เอาจานไปเก็บนะ กินข้าวเสร็จก็เอาจานไปเก็บด้วย ก็เอาจานไปเก็บปุ๊บสอดเข้าไป นี่โคตรเท่แล้วก็ไปเปิดประตู กินข้าวเสร็จก็ต้องล้างมือให้สะอาดนี่ ล้างมือปุ๊บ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 ดูดูข้าวติดฟันพุยไปหนึ่งทีแล้วก็ล้างต่อ แต่แล้วก็มองไม่เห็นกล้อง ก็มาปิดประตูก็ไปไหนต่ออ๋อเอาน้ำไปเก็บ แดกเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเนี่ยแดกเสร็จก็ไปไง เอาหมอนขึ้น แล้วยังไงต่อ แล้วก็ช่วง 10 โมง 3 นาทีนะ 10 โมงเช้าอ่ะ ก็ไปไม่ได้อาบน้ำนะ ตื่นมาแปรงฟัน ไม่ใช่ตื่น เล่นเกมมาก่อนแล้วก็ตอนนั้นนอนแล้วก็เดินมาแปรงฟันต่อบีบเข้าไปบีบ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 แล้วก็เก็บ แล้วก็บ้วนปากทีนึงให้มีความสดชื่นในปาก แล้วก็บรรเลงเลยครับจังหวะนี้ เอาเลยขยับไปซ้ายไปขวาเลย แล้วก็อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็นี่โอ้โหฟองเต็มปากเลย ผมตอนนั้นผมใส่ยาสีฟันเยอะเกินนะเกินไม่ต้องบีบนิดเดียวเองแต่ผมละมือลั่นไปบีบอย่างเยอะเลยมันก็เป็นไงฮะบ้วนทิ้งแล้ว แล้วก็ล้างล้างล้างแล้วก็เก็บโอเค แล้วก็ล้างปาก ล้างปากปุ๊บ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  จากนี้ก็เอาไงต่อ แล้วก็เปิดประตูออกไปฟุ๊บนี่ไง เอาปิดเอาปิดเอาปิดปิดไม่ได้โอเคปิดได้ละ ไป ช่วง 10:50 นาทีนะ ก็ กำลังขับรถไป ซื้อขนมที่ร้าน ยายไหมของชำนะเป็นของฝั่งพุทธเขา พุทธฝั่งพุทธเขา ก็จะไปซื้อกันนะ แต่ไปถึงนะสรุปร้านปิดนะ โคตรเสียดายตังค์ไม่เสียดายเปลืองน้ำมันอ่ะ แล้วก็ไปอีกที่นึง นี่คือร้านแบฮะ ในหมู่บ้านผมนะ แล้วก็ลงมาแล้วก็ซื้อขนม ไม่ได้โชว์ตอนที่เลือกขนมนะคือฟุตมันหาย ก็นี่ฟุบเอาแล้วก็ลงมา แล้วก็วางกล้องไว้ที่เดิม ก็ขับรถ ลงมาปวบ แล้วก็นี่ต้องช่วงเที่ยง20 นาทีก็เข้าไปอาบน้ำ พร้อมกับอาบน้ำละหมาดนะ นี่นะโอ้ยได้แล้วอุ้ยมองหาก้อนด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็ละหมาดซุฮรีนะ เป็น2วันที่2เอ๊ะ ละหมาดครั้งที่2ของวันนี้ก็เก็บไปแล้วก็นี่ช่วงเย็นนะผมไม่ได้ถ่ายฟุตไว้แล้วก็ ช่วงเย็น ปุ๊บปุ๊บละหมาด อัสรีต่อ แล้วก็รอเหมือนเดิม แต่นั้นก็ฟุบฟุบฟุบ แล้วก็ แต่ไปช่วงตอนเย็นเลยตอนค่ำๆ 6:17 นาทีก็เข้าไปอาบน้ำละหมาด ข้าววันนี้ผมกินแค่หนึ่งมื้อนะ แล้วก็ตอนนี้ ก็ละหมาดนะ ถ่ายอย่างเยอะเนี่ยต้องเปิดแฟลชนะเพราะมันมองไม่เห็น ก็เหมือนเดิมเลย ฟุบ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  ตอนนี้ไอตอนอีโซผมละหมาดแต่มันหายแล้วก็นี้ก็นอนไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็ ตื่นมาเลยอะไรจ้าๆวะอ๋อลืมปิดกล้อง อ๋อเอาไงต่อ เข้ามาปิด
ก็จบแล้วนะครับสำหรับวันหนึ่งวันของคนธรรมดาคนหนึ่งก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับก็จบแล้วอุ้ย